มิซอนทีมทีวี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิซอน
วันวันนี้เราจะมาทำเรื่องลับๆกับน้าแก้วกันนะคะ
จริงเหรอคืออะไรอ่ะ เรื่องลับๆ
วันนี้คือวันเกิดน้าแก้
เย้
ว
โอ้โห เสียงลากยาวขนาดนี้เลย แล้วยังไงคะวันเกิดนาแก้วแล้วยังไง
เราก็จะไปซื้อเค้ก
วัน อ๋อ
แต่ตอนนี้น้องกำลังทำการ์ดอยู่ซึ่งน้องกำลังตกแต่งการ์ดแต่สติกเกอร์น้องแกะยากมาก
น้องซอนไปซื้อสติกเกอร์ไหนมา เมื่อวานใช่ไหม
สะพานชมพูใช่
อันไหนการ์ดที่น้องซอนเขียนให้ น่ารักมากเลย โอเคค่ะ ไปเจอกันที่นั่นเลย แย่แล้ว
ยังไม่สุดอีกเหรอแม่
รถติดเยอะมากค่ะทุกคน
ตอนกลับแม่คิดดูตอนกลับดิ
นั่นน่ะสิ
ตอนตอนไปยังติดน้อยนะตอนกลับนี่โอ้โห
เราจะแก้ปัญหายังไงดีล่ะเนี่ย เราจะไปทัน
ทุบรถให้หมดเลย
เราจะไปทันนะแก้วปะคะมิซอน
ผ่าน
น้องซอนคิดว่าทันไหม
เราต้องไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวคุณแม่จะลองแก้ปัญหาไปอีกทางเนาะ
แล้วน้องก็มีแหวน
ไหนไหนโชว์แหวนเพื่อนๆสิ
เมโลดี้
อ๋อ อันนี้ อันนี้น้องซอนซื้อมาจากไหน
เพื่อนให้
อ๋อ เพื่อนชื่ออะไรคะ
เอาเนี่ย
อามีนาอ๋อเข้าใจดีมากเลยก็จะถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่ร้านเค้กนะคะ
ตอนตอนนี้เราก็ถึงที่นี่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อผักกันนะคะอยู่ข้างหลังเนี่ย
เราจะซื้อผักให้นะแก้วเหรอคะ
เปล่าค่ะ
ไปเลยไปเล
น้องล้อเล่นนะคะ
ย ซิมีร้านเค้กตรงไหนมั่งเนาะโอ้
ไม่คิดว่ามันใช่
นี่อันนี้น่ากินมาก อ่ะลองเดินดูฝั่งนู้นสิ ดูเดินฝั่งนู้นดูสิมีอะไรกินไหมมิซอน
นี่ของเด็กเหรอ
อันนี้ของเด็กเหรอ อุ้ยอันนี้มาซอนดูสิ ฝั่งนี้ก็มีมีซอนโอ้โอ้ไหนน้องซอนชอบอันไหนอะเลือกไหนไหนให้นาแก้วลูก
ไม่รู้
มีอควาแมนด้วยนะนี่ <laughs> มีอควาแมนด้วย
ว่าน่าจะเอา
เอาแบบนี้เหรอ
ไม่เอาหรอก
เอาแบบไหนเอ่ย ไหน เอาไหนเอ่ย มีแบบเป็นเค้กครึ่งปอนด์ด้วย แบบนั้นก็มี เออ เอาไหม ค่ะ
สีเหลืองลูกโป่ง
ไปแล้ว เฮ้ย เขียนว่าอะไรนาแก้วกุลุงกุ้งกิ้งกะลังกุ้ง
นายแก้ว
เขียนนาแก้วอย่างเดียวเหรอ
เขียนนะ
เอาเทียนนะเอาเทียนเอาเทียน
ข้อความ
ไหนน้องซันเลือกเทียนให้นาแก้วด้วยเหรอเดี๋ยวขอดูหน่อยสิโอ้โอเค
ยี่สิบแปด
ฮะ
ยี่สิบแปด
นาแก้วอายุยี่สิบแปดแล้วแก่ไหม แก่
แม่แก่กว่า
เตะเลยไม่ซื้อให้เลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เค้กเรียบร้อยแล้วโอ้มันมีลูกโป่งมาให้มิซอนด้วย เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเออเดี๋ยวเราเอา
แกะก่อน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ไปงั้นเรารีบกลับเอาไปให้น้าแก้วดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์กันน้าแก้วกันอีกทีนะคะ ดีไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ ทุกคนน้าแก้วอยู่หน้าบ้าน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอเคแม่ถือให้แม่ถือให้
เปิดประตูไปแล้วบอกว่าเซอร์ไพรส์นะดังๆนะ
รอแม่ก่อนนะ รอแม่ก่อนนะ
ไปนะแก้ว
เร็วๆ
น่ากลัวอยู่นานนะ
เอาไปไปไปฟังเสียงฟังเสียง เข้าไปเลยเร็วเข้าไปเลย น้องซอนจิ้มไปแล้วหนึ่งดอก หลานทำการ์ดให้นี่
Happy Birthday นะแก้ว
ต้อง ต้องเขียนผิดไปหมดเลยอ่ะ
เขิน เขิน เขิน
เขียนว่านะแก้วนะ ไม่ได้เขียนว่านาแก้ว นะแก้ว ก็แมวนะ
อันนี้สโนว์
สโน อันนี้บาลู อันนี้
สโนว์
สโนอีก
เสียงล่างสดุบาลู
เรา สโนสโนมีสองตัวเหรอ
เสียงล่างบาลู
อันนี้บาลูนี่สองตัวนี้เป็นใคร
บาลู
บาลูอีก โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็น
มอไซค์
มอไซค์นะแก้ว
เราเขียนมอไซค์
อ่ะดูดูมอไซค์มองตอนแรกนึกว่าราวตากผ้า นี่พี่ซีนแน่เลย
นั่นปู
ไม่พี่ซีนเหรอ แบบพี่ซีนอยู่หน้าคอมไง กลายเป็นปูไปแล้วพอปูมันเดินเดินอย่างงี้อย่างงี้อยู่หน้าคอมนึกว่าซีนเลย และอันนี้ก็คือ
จาน
เค้ก
เค้ก
อ่า
อ่า ครบถ้วนเลย ขอบคุณนะครับ นี่นี่นี่ดู มีมีมอไซค์ด้วย เห็นมอไซค์ไหม นี่มอไซค์มีแมว มีแมวหลายตัวเลยนี่มีมอไซค์ด้วย
เอสำหรับวันนี้เราเซอร์ไพรส์สำเร็จไหมมิซอนสำ
สำเร็จมากแถมไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
งั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สิบเต็มสิบไปเลย